ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดู skin ใหม่ของเราเรียวนั่นเองนะครับผมนะจริงๆจะมี skin ของซีเนียลนะครับผมนะที่มีโปรเจกต์สองปีแล้วนะในสุดมันก็เข้ามาจนได้นะแต่ก็ผมจะพามาดูเราเรียวก่อนกันละกันนะเพราะว่า skin มันค่อนข้างที่จะ peak ไม่ใช่ peak ที่โคตร epic เลยนะไฮไลท์เลยก็ได้เพราะเอฟเอฟเฟกต์มันเยอะมากนะครับผมนะก็โอ้โห โคตรเท่นะครับดูดิ โหตอนแรกผมก็นึกจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรวะเป็นรถนะเนี่ยนะครับแต่มันเป็นอะไรปีศาจลายอ่ะมันเหมือนมังกร อ่าในเรื่องไปใน การ์ดยูกิเลยนะบลูไอนะครับผมนะเออหรือก็คิดเองวะเนี่ยโอเคนะก่อนอื่นนะครับผมนะก็ผมไปเอามาจากช่องนี้เลยนะครับผมนะฮะ อาร์ พี แซด นะครับผมเลยฮะหรือว่า อาร์ พี ซี นั่นเองนะครับผมนะก็อ่าเขาเรียกช่องนี้เขาทำการแบบรับทำ skin นะครับผมนะก็มี skin อะไรใหม่ๆผมก็ไปขอให้เขาทำมาให้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะก็เยี่ยมแบบเท่มากนะครับผมนะจริงๆมันยังมีอีกหลาย skin นะแต่ผมเอาแบบ skin ที่มันแบบดีๆก่อนแล้วละกันนะดีแบบว่าที่มันเท่ๆก่อนนะครับผมนะโอเคไม่พูดทำเพลงนะครับผมนะไปดูเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่านะครับผมนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วเอฟเอฟเฟกต์อะไรยังไงมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะแต่ก็ลองดูไปพร้อมกันดีกว่านะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมเนาะ โอเคนะเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็หู เชี่ยโคตรเท่ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าใกล้ๆให้ทุกคนได้เห็น นี่ฮะ โอ้โหเท่มากนะครับผมโมเดลสวยมากครับผมนะแอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคตีปกติโอ้ โห เอฟเฟกต์ไม่โคตรอลังการอะ skill หนึ่ง โอ้ประมาณนี้นะครับผมนะ skill สองเอ้ยเดี๋ยวผมผมลืมบอกอู้เกียร์บอกมันเปลี่ยนจริงทุกคน ดูดิโคตรเท่ คือแบบถ้าสกินคิดสภาพดูครับมีอาร์ไวเลตเปลี่ยนป้อมตรงนี้แล้วก็มี skin ของเราเรียกตรงนี้เปลี่ยนป้อมตรงนี้แล้วก็มีนาคอสเปลี่ยน creep อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งจะกลายเป็นคนละเกมเลยนะ ไอ้ <laughs> มันโคตรเท่อะนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันบ้างดีกว่าเอ้ยถ้าจำไม่ผิดมันมีเอฟเฟกต์วิ่งบ่อด้วยนี่หว่าแป๊บนึงฮะ แบบเอฟเฟกต์วิ่งเร็วอ่ะ มีปะ ไม่มีหรอ เอ้ยนี่ไงโอ้ เชี่ยมีตัวอะไรไม่รู้มามาให้ขี่หลังทุกคน เชี่ยโคตรเท่แค่นี้หรอ โอ้นี่ไง โอ้มีตัวอะไรไม่รู้มาให้แบบนั่งขี่หลังนะครับผมนะเออแต่ว่า อ๋ออ๋อมันมีแล้วแหละมันมีโหเอฟเฟกต์มันน่าจะ มาไม่ครบวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆมันควรที่จะขึ้นมาจนครบดิเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเค skill สอง เนี่ยเอฟเฟกต์ก็เหมือน skill แรกเลยนะเออเหมือนการตีปกติเลยนะผมนะนี่ เนี่ยครับผม ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ulti บ้างดีกว่านะครับผมนะ โอ้ เชี่ย ulti เปลี่ยนร่าง แล้ววง ulti จะเป็นเขาเรียกว่ารูปอยู่บนตึกนะครับผมนะแบบบนตึกอะไรมีตึกเป็นพื้นหลัง background อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เชี่ยไม่เปลี่ยนสีเหรอ เฮ้ยโอ้ยมีอะไรไม่รู้ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นมันมีตัวอะไรไม่รู้เพิ่งมาโผล่กัดอ่ะ หรือคิดเองวะเหมือนมันเห็นอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ยเนี่ย ให้บอก หรือว่าต้องอันติวะไม่เห็นละ เอ้ยนี่นี่โอ้ยต้องอันติจริง มันมีตัวอะไรไม่รู้ว่าโผล่ออกมาครับผมนะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ยโอ้โหตัวอะไรวะเฮียโคตรน่ากลัว ดูดิ โอเคดูดูท่าวาร์ปกันดีกว่านะครับผมนะ โอ้โห เชื่อไอ้ทุกคนเชื่อว่าแว็บแรกแว็บแรกที่ผมเห็นอะไรนะผมเห็นเป็นอ่า แอล แอล นะครับผมนะ skin แบบมันจะมีตัวหนึ่งนะผมจะไม่เห็นนะมันจะมี skin ตัวอะไรตัวนึงที่แบบว่ามันนอนอยู่บนเตียงอะไรประมาณนี้ เนี่ยดูดิอันนี้ก็มาบนเตียง เอ้ยโอ้โอ้โวยวายโวยวายแล้วก็พุ่งไปด่าเฮียโหดมาก เฮียอะไรวะไม่เข้าใจก็ประมาณแบบว่า เราเรียกว่านั่งพักอยู่ในห้องแล้วมีปีศาจร้ายครับผมนะพอรู้มิติมาหาเราเรียกว่าเลยโมโหตีเหยียบแล้วด่าไปครับผมนะแล้วก็โดดลงไปตาม <laughs> อะไรเนี่ยโอเคนะครับวันนี้สำหรับเอฟเฟกต์เราเรียกก็มีประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูอ่าเอฟเฟกต์ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะที่แบบ ที่แบบว่าทุกคนผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นภาพหรือว่าเห็นไอ้ skin นี้เขาบอกจะเข้ามานานหลายปีแล้วแต่มันก็ยังไม่เข้าสักทีในที่สุดมันเข้ามาแล้วนะเป็น skin ของซีเนียลนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับผมนะก็ไปอยู่กับตัวซีเนียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมเชื่อเลยว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพหลุดตัวนี้มันนานมากๆแล้วนะครับผมนะแต่มันก็ไม่ยอมมาสักทีนะครับน่าจะประมาณสองปีนะครับผมนะที่แบบเห็นมาแล้วนะแต่ก็ไม่มาสักทีนะในที่สุดมันก็กลับมาแล้วไม่ใช่กลับมาในที่สุดมันก็มาแล้วนะดูดิเชี่ยโคตรเท่นะครับผมนะ ดูดิ โอ้โหในที่สุดก็มาสักที เยี่ยโคตรเท่นะครับผมนะ Xeniel ร่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะว่า อ่า skin ที่ กว่าจะมาสองปีเอฟเฟกต์จะขนาดไหนนะหรือว่าเขาทำไม่เสร็จหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวเราดูกัน <laughs> หรือว่าเขาแบบว่าเอฟเฟกต์มันจะอาจจะอลังการมากๆก็ได้นะครับผมนะจนแบบว่าสองปีกว่าจะได้มา หรือไม่ก็ หาจังหวะให้เขาเรียกว่าจังหวะลง skin ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮียไม่ขอเดามั่วกันแล้วกันเนาะ โอเค skin นี่นะรอมานานกว่าสองปีนะครับผมนะ เอฟเฟกต์ตีชี้อ่ะ ชี้อ่ะก็ใช้ได้อยู่นะไม่ก็ไม่ได้แย่นะดูดิ โอเคผมขอท่า warp ก่อนเลยเดี๋ยวลืม ท่า warp ไม่มีหรอ ท่า warp ไม่มีนะครับผมนะที่แต่ท่าตีได้อยู่โอเคมาดู skill หนึ่ง โอ้ เฮียเท่อยู่เนี่ยครับเล่นไหมทุกคน เฮียดูดิ skill สอง โอ้โหก็มันก็เท่อยู่นะทำไปเล่นไปนะผมนะดูดิ โอ้โห เอ้ยลืมไปแม่งซีเนียลมันไม่สามารถกด ulti ได้ในโหมดนี้เดี๋ยวผมไปสร้างแบบเอ่อเล่นกับ bot ดีกว่า โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมขอฟาร์มไปเลเวลสี่ก่อนแล้วกัน เอ้าโอ้โหเฮ้ยแม่งกดไม่ทัน ว่าแต่ว่า skill หนึ่งผมว่ามันดูเท่มากเลยนะมันดูแบบเป็นคริสตัลนะเป็นเหลี่ยมๆคริสตัลนะครับผมนะ เดี๋ยวแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้เฮ้ยเฮียคุณอยู่กันนะยากกูไม่ได้คิวตั้งตัวเลย ไปที่อื่นดีกว่า โอเคใกล้เวลสี่แล้วโอเคเดี๋ยวไปลองดูนะครับผมนะว่า เอฟเฟกต์มันเป็นไง อู้ เฮ้ยสวยอยู่นะทำไปเล่นไปทุกคน เชี่ย ไอ้สวยอยู่ไอ้ทำไมผมรู้สึกว่า ไอ้ผมรู้สึกว่าผมชอบ ซีเนียลมากกว่าเราเรียววะไม่ใครรู้สึกเหมือนผมปะ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกมันเท่เดียมัน เราเรียวมันดูแบบเน้นแบบมันไม่ได้เท่มันเน้นแบบสวยสวยแล้วก็อะไรประมาณนี้ประมาณนั้นอะก็ไม่รู้ว่ะ เออแต่ผมวันนี้ผมมองมองว่ามันแนวแบบเข้มแล้วเท่ไปเลยอะเออ เดี๋ยวลองรอดู warp อีกรอบกันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลอง warp ดูอีกรอบ เนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยเท่นะทำไปเล่นไปชอบว่ะชอบชอบมากอันนี้โอเคครับว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมคิดเห็นกันยังไงนะกับ skin ไหนก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะครับผม bye